คือกัน
มันผานี่มัน
แท้
สวัสดีท่านผู้ชม
เจ้าไปแกะกรอบออกแล้วอันเหลี่ยมของเจ้าเลย
คลิปนี้ พาท่านผู้ชมนะครับ
เหลี่ยมเล่นเลย
มันบ่เท่ตั้งแต่กรอบนี่แม่
มาชม
<laughs> แกะทิมเนาะ
สองเซียนพระ
โอ้
สามเซียนท่านผู้ถ่าย
แกะทิมแล้วก็
กำลัง
มันบ่เท่ตั้งแต่กรอบโชว์เท่ซะ
นะครับ
โอ้ยอันนี้ก็ปานแท้แล้วครับเพิ่นก็ได้
ส่องพระกันแบบชุลมุน
เท่แล้วเนี่ย
ฮะ
<laughs>
<laughs> โอ้
กำลังส่องพระกันแบบชุลมุนท่านผู้ชม
หยอกนกดีกว่า
<laughs>
หากรอบเงินใส่อยู่ได้เนี่ย เอาไว้ซะไว้ซะองค์หน้าไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวถ่ายทั้งนกทั้งพระ
โอ้
อยู่นี่มีทั้งเซียนพระเซียนนกเด้อท่านผู้ชม อยู่นี่ เซียนใหญ่มาจากตำบลเชียงเครือ <laughs> แล้วก็เซียนอูด บ้านโนน นะครับไม่มาแต่เซียนอ่วมอรไทย ของดี วันนี้ท่านผู้ชมชมของดี
เส้นหัวมัน
ที่สุดๆเอามาเนี่ยหน้าตัวนะ
นี่ อันนี้ของข่อย 6,500
ที่สุดๆโอ้โหนะ
6,500
ที่สุดๆนะครับตัวนั้นนะโอ้โหพี่น้อง
ไม่ยัง
อีหยังก็เนื้อหยังก็
นี่ครับอันนี้ได้กันนี่
มีหยังอีกหลวงพ่อคูณ
ได้อยู่นี่
โอ้ได้เลยหลวงพ่อคูณหลักพันพอได้
เนื้อหยังก็อันนี้
โอ้อันนี้แห่งหลักแสนพุ่นนี่
เล็กเปียก
เล็กเปียก
หลักแสนไปได้หัว ชะลูดลึกเนี่ยฮะ
เล็กเปียกธาตุพนม
โอ
ชะลูดใหญ่ลึก้
ท่านผู้ชมนี่
ชะลูดใหญ่ลึกไปแล้วเนี่ย
เห ล็กเปียก เหล็กเปียกธาตุพนมพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่น
ตัวนี้บอก6,000
6,500
6,000นี่แหละจะลงเอาไปเล่นได้6,000
โยเกือบหลงนะครับ
หลวงปู่หยังก็ฮะ
เกือบหลงแหลก
ตายแล้วนอนบ่หลับ
หลวงปู่กลม
หลวงปู่กรมอภิลาโส
3 คืน
หลวงปู่กลมอภิลาโส เนื้อ
ตัวนี้มัน
เปียก
ช่วยข้างหมดเลย
เหล็กเปียกธาตุพนม
เนื้อเหล็กเปียกธาตุพนมท่านผู้ชม โอ้โห สวยแล้วสวยอีก
ตรงนี้เขียนได้
สวยแล้วสวยอีก
บ่โดนกัน เข้ากุไว้
อ้าวก็หลวงปู่ทวดนี่มั้ยให้สององค์แล้วหลวงปู่ทวดนี่มั้ย
มีโค้ด เป็นของกรรมการ
ลีลา
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะวางไว้ก่อน
มันหลายเลยเจ้าอ่ะ
วางไว้นี่ก่อน
ให้สองเลยปู่ทวดอ่ะ
โอ้ยเอานี่คันจะเอาฮะ
อ๋อตายว่านี่
ตัดสินใจให้ซะ มักเนื้อทองแดงคือดอกทองแดงเตือน
ต้องแรงเถื่อนนะฮะ
เออบ่ได้เอาไปใช้เด้อนี่ ถ้าจะมาแลกคืนก็มาแลกเอาสิเก็บไว้ให้
เออเนาะแม่นบ่มาประเทศแล้วว่า
เฮียไปใช้ ตรงตัว
เอ้า
โอ้
ใจเกือบขาด
แลกกันแล้วพี่น้อง
ตัวสิแลกได้ก็ได้
พระราคาหลักล้านกับหลักล้าน
เพิ่นมักแผลนี่ได้คันแผลนี่บ่ขาดเพิ่นบ่ได้เนาะ
มันไม่แลกธรรมดาได้เลย
มักแผลนี่แม่นบ่
โอ้จะขาดไปเลย ขาดสิ
แหมคลาสสิก
ที่แรกพอดีแล้ว
เออ
อืม
มันคุตั้งแต่จะแกะพวกค่อยฮู้เห็นมันเป็นหอยแห้งเหรอ
มันพระ
อันนี้ก็บ่ได้เอะนะ
อืม
กับปกติอยู่ตัวเหลี่ยมหะพี่บัดเวลามาเจียพี่เอ้า
อืม อืม
อันนี้ไปไสวะ
พระแท้มันจะกันล่ะเด้ ต่อหลวงปู่กลมแล้วนะก็นะ
เสียดเหนือดวง
งาม เจ้าเลือกเอาเนื้องามเบิดเลยเนาะ
อ้าวคนในนั้นบัดนี้
หลวงปู่กลมเนาะโอ้ งามน้ำกรอบ
งามก็
กรอบฟังพลอย
อันนี้ก็เล็กยังก็
เหล็กเปียกวัดท่าสะแบง
เออพูดเลยพูดเลย
เด้ย
เหล็กเปียก
พระ
มันมาเด้ออาจารย์ต้อมได้นะอาจารย์ต้อมเด้อ
อาจารย์ต้อมได้
หัน
อาจารย์ต้อมแฮง
กฐิน
หลัง
เก่าอาจารย์ต้อมฮะ
อืม
กฐิน67เหล็กเปียกท่าสะแบง
อืม มีแต่ของทั้งนั้นเลย <chuckles> อันนี้เล็กยังอันนี้
อันนี้ก็เล็กเปียกยอดพระธาตุ
อันนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้ลักลามนก
โอ้บ่แม่นบ่น่าแม่นนี่นะ
ลงไปยืมมาหน่อยสิโอ้โห เปิด
โอ้หลวงปู่จิวนี่เสือเนื้อหน้ากากทองคำ
อืม
หลวงพ่อพิบูลนี่
อืม
ศาสตร์เลยหายากหลวงพ่อพิบูล
โอ้คนเขาเห็นเขาอยากนั่นหมดได้ถ้าเขามักมัน
แม่น
มันธรรมดาเด้อท่านเด้อ ผลของเพิ่น สุดยอดเลยอืม
หลวงปู่จือ สร้างหลายเด้หลวงปู่จือสร้างหลายรุ่นแล้ว
อืม นี่ฟัง
ลงทุนเอาไปชุบเพิ่น
อืม อันนี้อะไรนะอันนี้
อันนี้เลด มังกรคาบแก้ว
เป็นเนื้ออะไร
น่าจะเป็นทองเหลืองชุบ
อืมเนาะมันออกทองเหลืองอยู่เนาะออก
นั่นๆๆๆ
แก่นขามบ่
แล้วก็
เพิ่นสิเสียของอีกแล้วบัดนี้เพิ่น
มี ดหมอหลวงพ่อเดิมบ่
มีดหมอสามกษัตริย์หลวงพ่อเดิม
สามกษัตริย์โอ้โหท่านผู้ชม อื้อฮือ
เจ้าได้มีงานเฮ็ดอยู่นี่ข้อยสิ
ปอกงาม
ให้เจ้า
กามช้างปอก อันนี้นี่หลวงพ่อเดิมนี่สุดยอดเลย
อันนี้นะ
แม่น
อืม
ของแท้เลยนะ
เดี๋ยวข้อยซื้อ
เถียงกันบ่ได้เลย
อืม
เก่ากึก
เก่าแท้นี่
มันหยังอะนะ
ใหญ่อยู่บ่นี่ป๊อบักใหญ่
ใหญ่เลย โหลายงาไทยแท้เลย
อืม
ซื้อมาจากร้อยเนี่ย
15
บ่15 ร้อย
15 แดง
15 ร้อยก็มีของแลกได้อยู่บ่นี่
คันถึงก็ได้
อ่าน
บ่ถึงก็
เอาไปออกมา
ฮะ
ออกมาโชว์ในรถ
เดี๋ยวเราต้องเอามาทีละหน่อยเป็น
เจ้าเบิ่งความเก่าของงา
<chuckles>
ของยังบ่มาเลย
โลดหวะ เห็นบ่ เนี่ยเจ้าเบิ่งความเก่าโลด
เออเข้าใจอยู่
อืม
เบิ่งลายเบิ่งลายเบิ่งลาย
นั่นน่ะก็ใหญ่เนาะเลี่ยมแขน
นี่พวกคุณเห็นเดี๋ยวดิ้นเลยแหละ
<chuckles>
เลี่ยมแขนเพิ่นใหญ่แท้
พวกคุณเห็นดิ้นเลยดิ
ได้เลขสองรายการ
อืม เซียนกำลังชมเดี๋ยวถ่ายหน่อย
เขียวเพิ่น
เอาให้บักนั่นเบิ่งอยู่บ่ฮะ ฮะ
เออ
ให้บักนั่นเบิ่งอยู่บ่
บังนะเบิ่งบ่เบิ่งบังนะ
มาเบิ่งนะ
เฮ้
เบิ่งมันฮอนไห้ไปแล้ว มันฮอนไห้ไปแล้วจะว่าเดี๋ยว
โอ้ แต่อ้วมมาแต่อ้วมยังเว้าดังคือ
อันนั้นมัน เราดังแบบธรรมชาติได้นะมัน
เออนั่นล่ะในการหยังวะ
บ่ได้ดัดจริตได้นะ
ว่าไงว่าไงว่าไงโอ้โฮว่าไง
อ๋อของแท้ โหดได้เพิ่นน่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอียงใส่แล้ว
ตัวนี้ช่วยข้างอันนี้กู้ได้เนี่ย
เชยคาง
มาเล ชื่อว่าใดก่อนนี่
ข้างขีดบ่ข้างเม็ดบ่
โอ้โฮ ว่าไงว่าไง ว่าไง
ข้างเม็ดข้างโอ้ยข้างขีด
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอ
ใช่ข้างขีดบ่
๊ย
เบิ่งแล้วขีดหรือเม็ด
เจ้ามาเล
สุโขทัยเหรอวะ
ขีดหรือเม็ด
อืม อ้าวคือแตกบ่ล่ะ
ข้อยก็ลืมซะเชยคาง
ฮะ คือแตกบ่หรือเป็นหยังอะน่ะ
อ๋อมันเก่า
มันบางมัน
มันเก่าพระ
อ๋
เก่า
คุพระคุ
อ อืมๆๆ
ช่วยข้างข้างขีดนะนี่ขีดขีด
แม่นบ่
น่าสิแม่น
พระลีลาเชยคางข้างขีดบ่
อืม
มักมันเป็น เขาเอิ้นหยังบุทองบ่หรือมันหยังอันนี้ฮะฮะเขาเอิ้นหยัง
อืม อืมแม่นอยู่แม่นอยู่ดอกนี่
เขาเอิ้นบุทองบ่หรือจั่งใด
แม่นแล้ววะ
เบิ่งบ่เป็นปานใดเด้อ
โอ้ยมันตัวนี้มันตัวของข้อยตัวนี้เนาะ มันคุเดี๋ยวนะมันมีอยู่นะข้อยก็ลืมซะ สุโขทัยมั้ง บ่สุโขทัยก็สุพรรณนี่ล่ะสองอย่าง
คนที่เขามักอันนั้นแท้ๆเนี่ย บ่เหลือได้แบบยิ่งมีตำหนินี่ยิ่งคัก ที่เขาเจ้าเล่นน่ะ
มันมีตำหนิและตำหนิเพิ่นคายผุอยู่
ตัวนี้
อืม
ตัวนั้นหรือว่าตัวคลาสสิกหรือว่า
อืม สุดยอดเลยล่ะ
บ่ที่แรกน่ะคักคลาสสิกขาเพิ่นยังอยู่นะนี่ขาเพิ่นหลุดมาอยู่ข้างหลัง
<chuckles>
<laughs> ขาหลุดบ่
บ่ได้ซีเรียสดอกบ่ได้ซีเรียส
อันนี้หน้าน้อยบ่โอ้นั่นน่ะ
โอ้ทะเลซุงเลย
ของแท้
อืมทะเลสูง ทวด
นี่แท้อะ
เหนือ เอาอัน
ภูผาง
อืม ฟัง
คงคา
หัก บ่แม่นวัดคงคา
หึ
ทางหลังเบิ่งคือเป็นแนวอื่น
บ่ภูผาง
คนสร้าง
บ่แล้วมันป
คงคาหั่นล่ะแต่ว่า มันบ่แม่นีเหรียญรุ่นนั้นแล้ว
นี้ปี20 อันนี้ฮะ
อ๋อครับ
ปี 20อืม
คล้ายๆกันเนาะ
บล็อกเดียวกัน บล็อกเหรียญ
ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์
อืม
อุโบสถวัดหนองจิกนะ
เออ
อืมอา
บ่แม่นคงคาอีหลีหนองจิก
น้องจิกบ่
<chuckles>
คล้ายๆว่าอัน
ออกวัดน้องจิก
พิธีวางศิลาฤกษ์หั้นล่ะ
อืม
โอ้หลวงปู่ผางนี่ก็สุดยอดนี่ สายเหนียวฮะ
ว้ายข้อยมีฮอดนั่นเนาะเลย
แคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้มีรุ่นแรกแล้วก็เลย บ่นั่นปานใด
อันนี้ก็แท้ได้นี่
แม่นหยัง
หลวงพ่อเงิน
เขาบ่ค่อยเล่น